ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาคุณไปรีวิวแบบละเอียดเกี่ยวกับรถที่หลายคนจับตามองในปี 2026 D-Eagle-A รุ่นนี้เป็นที่พูดถึงอย่างมากตั้งแต่มีการปล่อยทีเซอร์เมื่อปีที่แล้ว และตอนนี้เมื่อเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว เราก็ได้มีโอกาสเห็นว่าทำไมถึงเป็นที่ฮือฮาขนาดนี้ ตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกที่ดุดันภายในที่หรูหราไปจนถึงสมรรถนะที่ท้าชนกับรถระดับพรีเมียม d-eagle-a ปี 2026 พร้อมจะยกระดับมาตรฐานใหม่ให้กับรถในกลุ่มเดียวกัน เริ่มที่ภายนอกก่อนเลย d-eagle-a มาในลุคที่ล้ำสมัยและน่าทึ่งที่สุด สิ่งแรกที่ดึงดูดสายตาคือด้านหน้าที่โดดเด่นพร้อมไฟหน้า LED แบบแมทริกดีไซน์เฉียบที่เข้ากับฝากระโปรงหน้าที่มีเส้นสายคมชัด กระจังหน้าแบบทรงวีลึกพร้อมแถบโครเมียมแสดงถึงความหรูหราและพลัง สมรรถนะไม่ได้มีแค่หน้าตาเพราะช่องระบายอากาศด้านข้างก็ใช้งานได้จริง ช่วยในการระบายความร้อนให้เครื่องยนต์ ด้านข้างของรถเน้นความโค้งมนลู่ลม ช่วยลดแรงต้านอากาศได้อย่างดีล้ออลลอยขนาด 21 นิ้วลายเพชรเพิ่มความสปอร์ตทันสมัย และกระจกแบบไร้กรอบก็เสริมความหรูหราได้อย่างลงตัว ส่วนท้ายรถใช้ไฟท้ายแบบ LED ยาวตลอดแนวพร้อมแถบไฟเลี้ยวแบบเคลื่อนไหวที่ดูทันสมัยมาก ด้านล่างมีดิฟฟิวเซอร์พร้อมท่อไอเสียคู่โครเมียม เพิ่มอารมณ์สปอร์ตสุดๆ เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารคุณจะพบกับความล้ำหน้าและหรูหราเต็มขั้น ประตูเปิดด้วยระบบ Soft Close พาเข้าสู่ห้องโดยสารที่มีไฟ ambient light ปรับสีได้มากกว่า 30 โทนหน้าจอกลางแบบลอยโค้งขนาด 14.6 นิ้วพร้อมหน้าปัดดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้วทั้งสองหน้าจอให้ความคมชัดสูงและตอบสนองได้รวดเร็ว ภายในตกแต่งด้วยวัสดุระดับพรีเมียม ไม่ว่าจะเป็นเบาะหนังแท้เดินด้ายสีตัดกัน อลูมิเนียม ปัดเงาแอร์ละลายไม้โอ๊กแบบเปิดผิวเบาะหน้ามีระบบทำความร้อนระบายอากาศและนวดได้หลายรูปแบบผู้โดยสารด้านหลังก็สบายไม่แพ้กัน เพราะมีพื้นที่วางขาและศีรษะกว้างขวาง พร้อมระบบแอร์แยกโซนช่อง USB-C และหน้าจอหลังเบาะในรุ่นสูงสุด ระบบเสียงรอบทิศ 16 ลำโพงให้คุณภาพเสียงระดับโรงภาพยนตร์ และการเก็บเสียงในห้องโดยสารก็ทำได้ยอดเยี่ยม ด้านสมรรถนะ d-eagle-a ปี 2026 โดดเด่นสุดๆ เพราะใช้เครื่องยนต์เบนซิน V6 เทอร์โบคู่ 3.0 ลิตร ให้กำลังสูงสุดถึง 425 แรงม้าแรงบิด 520 นิวตันเมตร ขับเคลื่อน 4 ล้อ ผ่านเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีดใหม่ล่าสุดอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ภายใน 4.8 วินาทีเท่านั้นมีโหมดการขับขี่ให้เลือกทั้ง Eco Comfort Sport และ Custom ในโหมดสปอร์ตรถจะตอบสนองไวขึ้นพวงมาลัยหนักขึ้นและช่วงล่างจะลดระดับลงเพื่อการทรงตัวที่ดีขึ้น ระบบช่วงล่างแบบ Adaptive ปรับตามสภาพถนนโดยอัตโนมัติทำให้ทั้งนุ่มนวลและเกาะถนนดีเยี่ยม อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยประมาณ 9.5 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับพละกำลังที่ได้ ในส่วนของเทคโนโลยีและความปลอดภัย d-eagle-a จัดเต็มด้วยระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็น Cruise Control แบบปรับความเร็วอัตโนมัติ ระบบรักษาช่องทางระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตา และกล้องรอบคัน 360 องศา พร้อมระบบขับขี่อัตโนมัติในบางสถานการณ์บนทางหลวง หน้าจอกลางรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน OTA ผู้ช่วยเสียง AI ภายในรถก็ฉลาดตอบสนองเร็ว และสามารถควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ได้ด้วยเสียง สำหรับราคา d-eagle-a ปี 2026 เริ่มต้นที่ประมาณ2,100,000 บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้นรุ่นกลางที่มาพร้อมออปชั่นมากขึ้นจะอยู่ระหว่าง2,300,000 ถึง2,600,000 บาท ส่วนรุ่นท็อปแบบจัดเต็มราคาจะอยู่ที่ไม่เกิน2,900,000 บาท ซึ่งเมื่อพิจารณาจากดีไซน์สมรรถนะความหรูหราและเทคโนโลยีที่จัดเต็มก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามากในกลุ่มเดียวกัน สรุปแล้ว d-eagle-a ปี 2026 คือรถที่ผสมผสานระหว่างดีไซน์ล้ำสมัย ห้องโดยสารสุดหรูสมรรถนะเร้าใจ และเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าไว้อย่างลงตัว ไม่ว่าคุณจะเป็นสายรักความสวยงาม หรือชื่นชอบการขับขี่แบบสปอร์ต รถคันนี้สามารถตอบโจทย์ได้อย่างครบครัน หากคุณกำลังมองหารถที่ทันสมัยแตกต่าง และไม่ลดทอนความสบายหรือความปลอดภัย d-eagle-a อาจเป็นคำตอบที่ใช่สำหรับคุณ ขอบคุณที่รับชมรีวิวเต็มรูปแบบของ d-eagle-a ปี 2026 หากชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ และข่าวสารจากวงการยานยนต์อีกมากมาย แล้วพบกันใหม่